เดี๋ยวโอ้ย
มาเด้อพี่น้องมากินใส่หมูนำกัน
อ๋อ เรียกว่าบาทอีก
ไป
บาทใจเอาดิ
ใส่ซอส
กิน
มันจะได้ซอส
เจ้า
โอ
ซอ
เก่าเจ้าเดิม
้ย
อืม
มีน้ำโออิชินำอีก
ช่วงนี้ไปใช้อะไร
ไปใส่บ่ได้มันวิกฤตหนัก
อ่า
ก็เลยซื้อมากิน
ไป อ้าวเพิ่งเฮ็ด
มันมีพักเนาะ
อื้อหือ
มีพักก็เสียสีเหลืองยากลุ่มอยู่บ่อน
เดี๋ยวจะจะบ่ว่าไปจะว่าพักอยู่หอมันจ้ะต้องซื้อหอจ้ะ
แบบยิงก็มีแต่บ่ยิงบัดนี้
เจ้าเพิ่นคือสิบ่ได้เลี้ยงดอกหญ้า
ไปเรียนได้งานได้ไหม
เจ้า
เนี่ยก็คือกันนะ
เอาไปปลูกเลย
เรื่องมาเปลี่ยงอยู่อะไรผมบ่ไปแล้ว ไปเองแล้ว
เรียนไทยอะ
เอาแล้วก็หนอพาหยาคือ
ใส่มันก็แสบเนาะ
อืม
ว่าพาหยาคือเขาอีหยา
เมื่อนั้นให้คม
ที่นั่งวนหน้าเบิ่งโอ้ตกใจหลาย
โอ้ ยเออ
อ้าวเถิง
อืม
โอ้โห
จุดนอก
อืม
มันจะใส่ด้วย
อ่านบ่ผ่าน
จะใส่ด่วนๆโอ้แซ่บบัดเทิงแซ่บมากินบ่บ่บ่ลงนะบัดนี้มันอิ่มแฮงเลยนี่
อืม แล้วก็ไปท่องตัวไปกินเขาแล้ว
โอ้ยเขาบ่เบิดดอกเขาอยากจังไหนหยิงกินตอนนี้เอาเขามากิน
อืม สิเดี๋ยวเมื่อคืนนะเขา
เอออ่ะยกยกบัดนี้เถิงเอ้ยเอาดีๆได้มันเบิดนี่
คนไก่เมีย
เออนี่ใส่มันเสียงาน
มันก็เดี๋ยว
ยัง
แซ่บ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 
แซ่บคัก
เขายัง
อืม
นานๆจะได้กิน
เขาบ่มีหัวคือข่อยมึง
เนาะ
เวลากินมีลวงอืมเซนเองว้าว้าหากินใส่หมูเหรอ
เส้นเส้นเส้นเหนียว
เอากินดิ จะน้อยเบิร์ดก่อนนะ
อืมก็บอกว่าลวงแป๊บเดียวก็เอาคืนนะ
อืม
ของอีเหียนมันของมันว่าเส้นมาตรบานเฮาเออมันก็ยังเหลืออยู่ของ
อืม
ไม่ใช่
มันป๊า
มันก็ยังบ่ได้งานบ่เลยโอ้งานหลายเว้ยบ่
โอ้ย
โอ้กล่องยังเพลงอยู่
เรื่องอยู่วัน
แต่ตัวนี้ มันนอนรับเนี่ยนอนนอนรับน้ำงานนี่แหละ
สิเบิดอยู่บ่นี่
ฮะ
มันนอนรับน้ำงานนี่แหละไม่งานก็นอนบ่รับ
แกมก็น้ำ โออิชิ
ไม่คนก็บ่ค่อยได้เงินด้วยกันเพราะงานก็บ่ค่อยได้
อื
โอ้ย
ว่าเราเงินได้หลาย
ม
คำโอะโอะ
ว่าเราได้เงินได้ขนาด
เอาอีก
เดือนนึงที่ทำ
ถึงโอ้
มองหาเงินได้บ่ไหว
สุดยอด
นายที่ซื้อได้น่ะภาพมันตก
โอ้เขียวกึบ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 
โอ้ ย
อืม
เดี๋ยวเฮ็ดให้ข้ายาทำไม
แซ่บแซ่บ
อืม
เบอร์อย่าง
ผู้ใดเหตุวะไม่
นั่นแหละ
นี่เรากลางอยู่ห่างเนี่ยไอ้ยานแล้วกินย่ำ
แซ่บ
อย่างนะ
เออไม่ได้อย่าพี่ดอก
ฮะ
อืม
อย่าพี่ดอกไม่ได้พี่ดอกเลยนะเลยเงี้ย
อืม
เป็นใครเป็น
อะไรนะ
ทำมาเออแล้วตายเลยแล้ว
เป็นปืนไปเกิดแล้ว
ไปแล้วเขาไปเกิดเลยเลย
ไม่เคยอยากเลย
เอาคนโบราณเนาะ คิดไปซั่น
ว่าโอ้ยเรือเงา
อืม
ตอนแม่คอยเสียแบบว่าคอยยังอยากเห็นอ่ะนะโน้มจะไรก็บ่เห็น
เป็นดอก
แม่นติ
บางคนอยากเห็น
อ่าเจ้าของมันไม่จริงหรอ
นี่ก็พอมันก็อ่อนเลย
อ๋อใช่เนาะนอน
ตัวนี้มันจะแสบ